หวัดขอนแก่น วัดปริมาณน้ำได้ถึง 180 มิลลิเมตร
เป็นที่ทราบกันดีว่าภาวะโลกร้อนทำให้ภัยธรรมชาติมีภาวะรุนแรงขึ้น และหนึ่งในภัยธรรมชาติสำคัญที่ชาวนครขอนแก่นคุ้นเคย ก็คือน้ำท่วมซ้ำซาก ข้อมูลจากสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมระดับโลกหลายแห่งคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นกว่า 80% ในอีก 20 ปีข้างหน้า สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อยู่ณที่นี้นะครับว่า
อ๊อฟ
พวกเราเสนออะไรบ้าง พวกเรามีกิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกบ้างนะครับ จะได้รับรู้รับชมไปพร้อมๆกันแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ครับพี่บอม
ครับ
ย้อนกลับไปที่ไอ้เปลี่ยนนครขอนแก่นต้องทำให้ถึงแก่นแก้ปัญหาอะไรต่างๆให้มันถึงแก่นมันจะมีปัญหาที่เราได้นำเสนอผ่านนโยบายไป
ใช่ ถูกต้อง
ให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
นะครับผ่านนโยบายก็ดีหรือว่าลงไปหาพ่อแม่พี่น้องก็ดีที่ถือที่ว่าที่นายกเราถือแผนที่ไปในชุมชน
ครับ ใช่
แล้วก็ไปยื่นแผนที่นี้ให้พี่น้องดูยื่นแผนที่ให้พี่น้องดู
และ
ตั้งแต่วันแรกที่พี่น้องยังงงอยู่ว่าเอาอะไรมาให้ดู นะครับจนวันนี้พี่น้องตื่นเต้นแล้วพี่น้องรู้สึก ว่ามันจับต้องได้กับปัญหาที่เรานำเสนอไปกับวิธีการแก้ปัญหาที่เรานำเสนอไปนะครับซึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้อง
ในช่องทางออนไลน์เนาะที่เราได้นำเสนอไปก็มีทั้งคลิปวิดีโอนะครับมีทั้งภาพนะครับมีทั้งข้อความที่เราได้นำเสนอปัญหาเหล่านี้ไปที่รับมาจากพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ส่งต่อไปในช่องทางออนไลน์ด้วยแล้วก็ช่องทาง on ground ด้วยที่เราเดินไปพบพ่อพ่อแม่แม่นะครับทีนี้มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งครับพี่บอม
อืมใช่
มันจะมีอยู่นโยบายหนึ่งครับที่มีผู้ชมนะครับทั้งในนครขอนแก่นและทั่วประเทศ
ครับ
ให้ความสนใจมาก
ใช่ครับ
ยอดวิวเท่าไหร่นะครับ
เกือบล้านหนึ่งครับพี่น้อง เกือบ1 ล้านวิวนะครับสำหรับคลิป
ครับ
นโยบายอันนี้
ครับซึ่ง นครขอนแก่นเราไม่ถึงนะ แต่ว่าคนทั้งประเทศให้ความสนใจกับคลิปนี้มากๆนะครับมันคือคลิปอะไรครับ
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง คือคลิปนโยบาย แก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากครับ
อ่า
ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาเรื้อรัง ของบ้านเมืองเรานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางว่าที่ผู้สมัครไม่ใช่ว่าที่ดิผู้สมัครนะครับคุณเบญจมาภรณ์ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็ทำแบบถึงพริกถึงขิงถึงแก่นจริงๆ
ผู้สมัครแล้ว
นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะขออนุญาตเอาคลิปนั้นมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเรานะครับมีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาซ้ำซากอย่างเช่นปัญหาน้ำท่วมเนี่ยอย่างไรนะครับก็ ขออนุญาตถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญรับชมอีกสักคลิปหนึ่งครับเชิญเลยครับ
อ่า ครับ
เทศบาลนครขอนแก่นยังคงเร่งทำกระสอบทรายเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวชุมชน
ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีน้ำท่วมขังบนถนนหลายสายหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
รถจักรยานยนต์นับ10คันที่จอดอยู่ริมฟุตบาทถนนมิตรภาพโดนน้ำท่วมพัดล้มระเนระนาดไปหมดเลยค่ะ
จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น วัดปริมาณน้ำได้ถึง 180 มิลลิเมตร
เป็นที่ทราบกันดีว่าภาวะโลกร้อนทำให้ภัยธรรมชาติมีภาวะรุนแรงขึ้น และหนึ่งในภัยธรรมชาติสำคัญที่ชาวนครขอนแก่นคุ้นเคย ก็คือน้ำท่วมซ้ำซาก ข้อมูลจากสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมระดับโลกหลายแห่งคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นกว่า 80% ในอีก 20 ปีข้างหน้า สวัสดีค่ะ อ๊อฟ เบญจมาภรณ์ ศรีละบุตร ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นจากพรรคประชาชน วันนี้อ๊อฟจะมาสรุปให้ทุกท่านฟังว่าเราวางนโยบายแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากของเทศบาลนครขอนแก่นไว้อย่างไร อ๊อฟและทีมงานเริ่มจากการศึกษาข้อมูล โดยการพูดคุยกับทั้งผู้นำชุมชนและประชาชนที่อยู่ในเขตน้ำท่วมซ้ำซาก
น้ำมันสิไปพุ่นเลยครับ
ปวดปลาบ่ <laughs> มีลงไปมันไปสามันเต็ม
คือ ถ้าซอย8ท่วมอ่ะถ้าถึงซอย8มันถึงจะท่วมพวกนี้
รวมถึงการหารือกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำของเมือง จากนั้นจึงเริ่มลงพื้นที่สำรวจ เพื่อให้เข้าใจถึงลักษณะและเงื่อนไขการท่วมของแต่ละพื้นที่ โดยออฟและทีมงานร่วมกับพี่น้องประชาชนสำรวจตั้งแต่ดูว่าแนวท่อระบายน้ำอยู่ตรงไหน รูปแบบท่อเป็นอย่างไร ขนาดท่อเท่าไหร่ มีทิศทางการไหลระบายอย่างไร อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการท่วมซ้ำซากค่ะ นี่คือ 3 ข้อสรุปของสาเหตุการเกิดน้ำท่วมซ้ำซากของเทศบาลนครขอนแก่น 1. เรามีจุดน้ำท่วมซ้ำซากทั้งหมด 11 จุด โดยเฉลี่ยแล้วแต่ละจุดจะท่วมปีละ 2 ครั้ง ครั้งละ 12-24 ชั่วโมง 2. มีชุมชนที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย 15 ชุมชน และบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงกว่า 1,200 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 65 ล้านบาทต่อปีค่ะ 3. เราพบว่ารูปแบบของน้ำท่วมซ้ำซาก 5 ใน 11 จุด คือการระบายน้ำไม่ทัน หรือที่เราคุ้นหูว่าน้ำรอระบาย โดยอาจมีสาเหตุสำคัญมาจากเรื่องง่ายๆ อย่างท่อระบายน้ำที่ขาดการบำรุงรักษา หรือรูฝาท่อที่เล็กมากจนน้ำไหลลงท่อไม่ทัน ไปจนถึงขนาดท่อที่เล็กเกินไป หรือปริมาณท่อที่น้อย จนเริ่มจะระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้ไม่ทัน ส่วนอีก 6 จุดที่เหลือคือการท่วมเพราะไม่สามารถระบายน้ำได้ พูดง่ายๆ คือไม่มีท่อระบายน้ำเลย หรืออาจจะเคยมีท่อระบายน้ำแต่ปัจจุบันท่อตันแบบ 100% ค่ะ นอกจากนี้เรายังพบว่าบางบริเวณมีท่อระบายน้ำแบบน้ำวน คือวนอยู่ในชุมชนไม่สามารถระบายน้ำไปสู่ท่อระบายน้ำหลักได้ อาจเป็นเพราะท่อด้วน หรือการก่อสร้างท่อไม่ได้ระดับสูงต่ำตามที่เหมาะสมค่ะ จากนั้นข้อมูลจากสถานการณ์ทั้งหมดนี้ออฟและทีมงานได้สรุปเป็นข้อมูล และจัดทำเป็นแนวทางแก้ปัญหาเบื้องต้น ก่อนที่จะมีการนำไปหารือกับทีมผู้เชี่ยวชาญหลายภาคส่วน เพื่อหาแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ ภายใต้ข้อจำกัดที่เทศบาลมี เชื่อไหมคะว่าหลายจุดเราสามารถที่จะแก้ไข ป้องกันและบรรเทาผลกระทบได้ โดยออฟจะขอแบ่งวิธีการจัดการเป็น 2 ระยะ คือระยะสั้นและระยะยาวค่ะสำหรับระยะสั้นคือการเตรียมรับมือเพื่อให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้า เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้สถานการณ์ ซึ่งปัจจุบันมีเทคโนโลยี มีหน่วยงานที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก การขุดลอกท่อระบายน้ำ คูคลอง เพื่อเปิดทางระบายน้ำ การจัดหาเครื่องสูบน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ การแจกกระสอบทรายล่วงหน้า โดยไม่ต้องรอให้น้ำท่วมก่อน การคืนสภาพพื้นที่หลังภัยพิบัติ ไปจนถึงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ส่วนในระยะยาวเราหนีไม่พ้นที่จะต้องปรับปรุงโครงข่ายการระบายน้ำของเมือง โดยเริ่มจากการเชื่อมต่อท่อด้วน ทลายระบบน้ำวนในชุมชน รวมถึงการปรับปรุงขนาดท่อที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต เพิ่มพื้นที่แก้มลิง พื้นที่หน่วงน้ำ เช่น การขยายบ่อพักน้ำใต้ดิน หรือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่สามารถกักเก็บน้ำได้ หรือชะลอการไหลของน้ำได้ เราจะผลักดันให้มีกฎหมายที่เปิดโอกาสให้เอกชนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างเป็นรูปธรรม สุดท้ายเทศบาลนครขอนแก่นต้องเป็นเจ้าภาพหลักในการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ภาพรวมการระบายน้ำของเมืองมีประสิทธิภาพไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะจุด ออฟมั่นใจว่าปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเทศบาลนครขอนแก่นแก้ได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะแก้ เปลี่ยนนครขอนแก่นต้องทำให้ถึงแก่น
ขอเสียงปรบมือให้คลิปนี้หน่อยครับพี่น้องครับ
ต้องเรียกว่าละเอียดยิบเลยนะครับ
ใช่ครับ
ละเอียดยิบจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ปัญหาวิธีการลงไปดูจริงมาจนถึงข้อเสนอที่เป็นไปได้
ใช่ครับพี่น้องครับ นี่คือการแสดงนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับว่าพวกเราตั้งใจที่จะเข้ามาเปลี่ยนนครขอนแก่นให้ถึงแก่นจริงๆครับพี่น้องครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
และนอกจากนี้
ก็ยังมีอีกหนึ่งนโยบายแล้วกันนะครับ ขอเป็นนโยบายสุดท้ายละ
ครับ
ที่จะพูดในช่วงนี้นะครับ
ซึ่ง
ซึ่งไม่ได้อยู่ใน 20 นโยบาย เป็นนโยบายเรียกว่าเป็นนโยบายลับก็ได้อะ <laughs> แต่มันไม่ลับละตอนนี้นะครับมีการพูดถึงแล้วก็คือนโยบายปรับปรุงบึงแก่นนคร
ครับ ครับ บึงที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าจะเห็นมันเป็นบึงที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ใช่ ใช่ เพราะว่าบึงแก่นนครเปรียบเสมือนหัวใจของ พี่น้องนครขอนแก่นทุกคนนะครับ เราจึงวางไว้ว่านี่คือนโยบายพิเศษที่ถ้าพวกเราได้มีโอกาสบึงแก่นนครจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราอยากให้ความสำคัญกับพี่น้องทุกคนนะครับผ่าน
ใช่ ใช่
การทำนโยบายที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คสำคัญเป็นหัวใจของเมืองขอนแก่นเรานะครับ แล้วจะทำยังไงให้หัวใจของพี่น้องมันชุ่มฉ่ำแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็อิ่มฟูมาอีกครั้ง เราจึงขออาสาขอเสนอตัวมาปั๊มหัวใจดวงนี้ให้มันเต้นอีกครั้งครับพี่น้อง
ครับและวันนี้ครับผมอยากจะให้พี่น้องได้รับชม คลิปที่บ่งบอกถึงวิธีการทำงาน วิธีการทำนโยบายบึงแก่นนคร รวมถึงนโยบายอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากนี้นะครับ ว่าเราจะใช้วิธีการแบบนี้แหละครับ ในการที่จะทำนโยบายสักหนึ่งนโยบายขึ้นมา เอากันแบบละเอียดยิบเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปสุดท้ายนะครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ยกเทศมนตรีนครขอนแก่นจากพรรคประชาชน วันนี้อ๊อฟอยากมาเล่าให้ทุกท่านฟังถึงวิธีการทำนโยบายแบบพรรคประชาชน ว่ากว่าจะมาเป็นนโยบายแต่ละนโยบายของเราออฟและทีมงานต้องทำอะไรบ้าง อย่างนโยบายปรับปรุงสวนสาธารณะบึงแก่นนคร เราเริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านกายภาพ ด้านการบริหารจัดการ และด้านปัญหาทั่วไปในพื้นที่ ข้อมูลเหล่านี้นอกจากจะทำให้เราเข้าใจพื้นที่มากขึ้นแล้ว ยังเป็นสารตั้งต้นในการลงพื้นที่ เพื่อพูดคุยกับพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มากกว่าการที่เราเดินเข้าไปคุยมือเปล่าค่ะ ต่อมาคือการลงพื้นที่เพื่อรับฟังความเห็น ซึ่งเราพยายามที่จะพูดคุยให้ได้มากที่สุด ทั้งกลุ่มที่อยู่ใกล้สวนและกลุ่มที่อยู่ไกลสวนไม่ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกนโยบายถูกต้องตามหลักการ และเป็นไปได้จริงภายใต้ทุกข้อจำกัด ซึ่งก็มีนะคะที่บางทีบางอย่างเป็นเรื่องที่เทศบาลทำไม่ได้ สสของพรรคเราก็รับไปผลักดันต่อในกรรมาธิการหรือในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ สุดท้ายนโยบายนี้จะถูกนำกลับไปนำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง นโยบายของเราจะตอบโจทย์ความต้องการ และจะเปลี่ยนแปลงสวนสาธารณะบึงแก่นนคร ให้กลับมาเป็นสถานที่แห่งความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะสวนสาธารณะบึงแก่นนครไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นหัวใจของเมือง และหัวใจของประชาชนชาวนครขอนแก่น และนี่คือวิธีการทำนโยบายแบบพรรคประชาชนค่ะ หากเรามีโอกาสได้ทำเราจะทำให้ถึงแก่น ประเทศยังไม่เปลี่ยนแต่นครขอนแก่นเปลี่ยนได้
ขอเสียงสวดๆให้คลิปวิดีโอนี้หน่อยครับ พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกว่า รถไฟขบวน2ขบวนนี้อาจจะต้องลาพี่น้องไปก่อน เพื่อที่จะส่งต่อให้พี่น้องไปที่ขบวน
ใช่ครับ
ถัดไปนะครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ